สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนครับ มื้อนี้มาพบกันในช่องนายต๋องพาไปครับ ผมจะพาทุกคนเข้าสาย รอกหยดน้ำตอนนี้ผมสั่งซื้อ ชุดตกปลาครับเป็นชุดน้อย ชุดรอกเบส มาจาก ในแอปครับ ราคา500กว่าบาท เดี๋ยว ผมจะปักตะกร้าให้ทุกคนนะครับเพื่อผู้ใดอยาก ได้ รอกราคาถูกๆนะครับ พร้อม แบตมาไว้ในตกปลาทดลอง ฝึก ตีรอกหยดน้ำกันนะครับแล้วมื้อนี้ผมจะ เข้าสายให้ทุกคนเบิ่งครับ อุปกรณ์ของเฮาครับก็จะมี คุน้ำครับแล้วก็ผ้าเปียก แล้วก็มีผมซื้อ สาย PE ครับทักซี่ ของ FTK มาครับเดี๋ยวปักตะกร้าให้ตรงนี้ อันดับแรกครับ เฮาเอาสายออกกัน เอาสาย ดึงสายครับ ม้วนสายออกแล้วเอาสายลงในน้ำเลยครับ เพื่อความเหนียว จุ่มลงไปเลยใส่กับคุเฮาเลย ส่วนนี้ครับเฮาเอามา ลอยผูกใส่ กับตัวครับแกนสกูลครับ รุ่นนี้มันจะเป็นหูอยู่ตรงกลางนะครับเฮาก็ทักง่ายหน่อยนึงเขาออกแบบมาเพื่อให้ สำหรับเฮาล่ะครับมือใหม่ เฮ็ดฝึกเฮ็ด ครับ ม้วนหนึ่งรอบ แล้วก็พันครับ หมุนประมาณ 3-4 รอบครับ รัดเลย รัดเสร็จแล้วตัดออกปลายสายตัดออกครับ โอเค เราก็จะได้ แบบนี้ครับ นี่แบบนี้เลยครับ จากนั้นครับ เรามีผ้าเปียกนะครับ กำผ้าเปียกหมาดๆ กำ เส้น แล้วก็ นะครับจับด้ายไว้นะครับ จับด้ายไว้ครับ แล้วก็ หมุน นี่เลย เอ็นเขาจะเปียก ก็บ่แม่นสาย PE เขาจะเปียก สาย PE เราจะเปียกแล้วก็เข้ามาใน เฮ็ดให้รอกแน่นขึ้นครับ หมุนเลย หมุนไปเรื่อยๆ เทคนิคของผมนะครับ ผมจะกำนิ้วโป้แท่งระหว่างกลางนิ้วชี้กับนิ้วกลางนะครับ สายมันจะโค้งๆประมาณนี้ครับสายมันจะโค้งๆความเหนียวหรือว่า ความหนืดนะครับมันก็จะเฮ็ดให้สายเฮาแน่นขึ้น หมุนไปเลยหมุนไปจนหมดเลยครับ บ่ต้องใส่หน่อย หรือว่าถ้าเรามีหลายเรา ใส่เกินครึ่งครับป้องกันสายฟู เวลาเราตี เราต้องใส่เลยครึ่งมาอย่าให้มันมีร่องกลาง ฟังเสียงเหมือนจะหนืดๆแต่ว่า สายมันจะแน่นครับ หมุนเข้าไปเลย100เมตรใส่ให้หมดไปเลยครับ สปีดนิดนึงครับ โอเค หมดแล้ว นี่ แบบนี้ครับ ตัวการเข้าสายของเฮาก็จะแน่นครับ นี่ เวลาเฮามาจับเบิงมันจะบ่ขยับอีกนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ครับ โอเค ที่เหลือก็คือเฮาสามารถไปมัดช็อกลีดแล้วก็สามารถนำไปตกได้นะครับ โอเค คลิปนี้เท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ